สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกฉัตรทิพรัตน์ รหัสนักศึกษา 621610005 section ที่ 1 คลิปนี้จะนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับการแต่งกายทางธุรกิจ โดยจะเลือกแต่งแบบ Business Casual ค่ะ ขั้นแรกเราจะมาวิเคราะห์รูปร่างกันก่อนนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะแบ่งออกเป็น 5 รูปร่าง คือ 1. นาฬิกาทราย 2. สามเหลี่ยมคว่ำ 3. ลูกแพร 4. แอปเปิล และ 5. สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ โดยตัวของดิฉันมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมคว่ำ โดยจะมีช่วงไหล่กว้าง มีหน้าอกเล็กน้อย บริเวณเอวจะคอดเล็กน้อย สะโพกจะเล็กกว่าช่วงไหล่ และในส่วนของสีผิวมีสีผิวที่เป็นสีขาวอมชมพูค่ะ เนื่องจากเราเป็นคนที่ผมตรง ทรงผมที่จะทำสามารถทำได้2อย่างค่ะ คือปล่อยตรง โดยเอาผมทัดหูไว้ทั้งสองข้าง อาจจะมีการลอนปลายผมเล็กน้อยเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ หรืออาจจะมัดรวบต่ำไว้ที่ด้านหลังเพื่อความเรียบร้อยค่ะ ถัดมาเป็นการแต่งหน้า โดยเราจะไม่แต่งเข้มมากเกินไป เน้นใช้สีพีชและสีโทนชมพูอมแดง ด้วยสีผิวที่ขาวอมชมพูของเราบวกกับสีโทนนี้เนี่ย จะช่วยทำให้ผิวของเราดูขาวอมชมพู ช่วยขับผิวเราให้เปล่งปลั่งยิ่งขึ้นไม่หมองคล้ำค่ะ ส่วนเครื่องประดับที่ใช้ส่วนมากในทางธุรกิจที่นิยม จะนิยมสิ่งที่ทำมาจากทองและไข่มุกค่ะ ดิฉันจึงเลือกใส่ตุ้มหูที่ทำมาจากไข่มุก เนื่องจากเรามีรูปทรงเป็นทรงสามเหลี่ยมคว่ำ ไหล่จะกว้าง ดังนั้นจึงต้องใส่เสื้อลายทางลง เพื่อทำให้ช่วงบนดูไม่กว้างหรือใหญ่เกินไป การใส่เสื้อเชิ้ตควรจะเป็นแบบกระดุมผ่าหน้าเป็นแถว และเนื้อผ้าควรจะเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนาและอยู่ทรง ส่วนเสื้อที่เลือกใส่เนี่ยก็ควรมีความยาวมากพอที่จะเอาชายเสื้อใส่เข้าไปในกระโปรงหรือกางเกงได้ด้วยนะคะ เลือกใช้กระโปรงทรง A เนื่องจากท่อนล่างเล็ก การที่เราใส่กระโปรงทรง A จะทำให้ท่อนล่างดูสมส่วนกับท่อนบนค่ะ เพิ่มการใส่เข็มขัดเพื่อทำให้ดูมีทรวดทรงมากขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของรองเท้าที่เลือกใส่จะเป็นรองเท้ารัดส้นหรือ Ballet Flat เป็นรองเท้าที่เลียนแบบมาจากรองเท้าบัลเล่สวมใส่สบาย หากทำงานที่เราต้องเดินบ่อยๆ การใส่รองเท้านี้จะช่วยในเรื่องความสะดวกในการเดินค่ะ โดยสีรองเท้าเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเป็นสีที่สดเกินไปนะคะ สีดำถือเป็นสีสุภาพค่ะ เครื่องประดับเพิ่มเติมที่เราใส่คือนาฬิกาข้อมือ โดยเราจะเลือกใส่สีดำเนื่องจากเข้ากับชุดที่จะใส่ และกระเป๋าถือ เราควรที่จะใช้กระเป๋าถือเนี่ยเป็นกระเป๋าขนาดกลางไม่เล็กหรือไม่ใหญ่เกินไปนะคะ และนี่คือการแต่งกายแบบ Business Casual ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ